คนหน้าผากย่นชีวิตจะลำบากจริงไหมครับ คนที่มีรอยย่นบนหน้าผากตั้งแต่อายุยังน้อยชีวิตจะลำบาก นะครับ โดยทั่วไปเมื่อคนเราอายุ 30 ถึง 40 ปีขึ้นไปย่อมได้ผ่านประสบการณ์มามากมายจึงมักมีริ้วรอยบนหน้าผาก นะครับ แต่หากมีรอยย่นบนหน้าผากตั้งแต่อายุยังน้อย หมายความว่า จะมีชีวิตค่อนข้าง ลำบาก นะครับอย่างไรก็ตามเนื่องจากรอยย่นบนหน้าผากมีหลายลักษณะการตีความตามหลักโหงวเฮ้งจึงแตกต่างกันไปด้วย เช่นรอยย่น3ขีดนะครับบนหน้าผากเส้นเป็นระเบียบ ไม่ขาดตอน จะเรียกว่าเส้นฟ้า ดิน มนุษย์เทียน ตี้ เหริน นะครับซึ่งสื่อถึงความสัมพันธ์ที่กลมเกลียวกัน ระหว่างผู้อาวุโส คนรุ่นเดียวกันและลูกหลาน นะครับ ผู้ที่มีรอยย่นเป็นรูปตัวอักษรหวัง นะครับ ในภาษาจีนมักมีความเป็นผู้นำอย่างเต็มเปี่ยม หากเป็นรอยย่น3ขีดหงิกงอ คล้ายไส้เดือน มักเป็นคนย้ำคิด ย้ำทำส่วนผู้ที่มีรอยย่นเส้นเดียวพาดกลางหน้าผากยิ่งเส้นลึกและชัดเจนเท่าไหร่ ก็ยิ่งดีเท่านั้น แล้วรอยย่นบนหน้าผากของคุณเป็นแบบไหนครับดีหรือไม่ดีอย่าลืมพิมพ์บอกกันในคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะดูให้คุณด้วย นะครับ